สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ คุณธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรี เกษตรและสหกรณ์วันนี้ออกมา ด้วยการปฏิเสธที่ดุดัน ผมไม่เคยยุ่งกับธุรกิจสีเทา และพูดถึงที่ รังสิมันต์โรม รองหัวหน้าพรรคและสส พรรค ประชาชน อภิปรายในสภา บอกว่า เป็นไปไม่ได้ เขาไม่เคยยุ่งกับเรื่องสแกมเมอร์ และก็ จะฟ้อง รังสิมันต์โรมด้วย แล้วก็ยืนยันว่าถึงแม้จะเคยพบปะกับนายเบนสมิธ แต่ว่าก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจสีเทาอะไรทั้งสิ้น นี่เป็นคำกล่าวที่บอกกับนักข่าวเลยครับ ว่าตลอดชีวิตนั้น ทุกอย่าง อธิบายได้ทั้งสิ้น ขณะเดียวกัน รังสิมันต์โรมก็แถลงข่าวเพิ่มเติมวันนี้ ว่านายเบนสมิธนั่ง private jet ไปต่างประเทศแล้วตั้งแต่สิ้นเดือนไม่ทราบปลายทางไปไหน แล้วก็บอกว่าจะเชิญ คุณธรรมนัสนี่แหละไปแจง กับกรรมาธิการความมั่นคงที่คุณโรมเองเป็นประธาน ว่ามีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร และก็ยังมีการ บอกด้วยคุณรังสิมันต์บอกพบแก๊งคอลเซ็นเตอร์สร้างความมั่นคงผ่านคริปโต ทองคำจริง มีการเปิดเผยกลยุทธ์ใหม่ ใช้ม่านตา เล็กคริปโตนี่ใช้ม่านตาด้วยนะครับ กรณีของ คุณธรรมนัส ก็แน่นอนครับคุณธรรมนัส ยืนยันว่า ตัวเองไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันกับสิ่งที่ผิดกฎหมายเหล่านั้น และ ภาพที่เห็น เช่นภาพไปทำบุญร่วมกันก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องดีสิเพราะว่าทำบุญนี่ทำความดีนี่ ดังนั้นอย่าให้ มีการกล่าวหากันเช่นนี้ เมื่อคุณธรรมนัสออกมา ยืนยันเช่นนี้ จะไป ตอบ กรรมาธิการหรือไม่อย่างไรเป็นเรื่องที่ต้องดูกันต่อไปว่าจะมีการเผชิญหน้ากันหรือไม่ คุณธรรมนัสนี่เป็นทั้งรองนายกและรัฐมนตรีเกษตร พูดถึงที่คุณรังสิมันต์อภิปราย พาดพิงว่ามีความสัมพันธ์รู้จักกับเบนสมิธ บอกว่า ฟ้องแน่นอน เวลานี้มีคดีอยู่ที่จังหวัดพะเยากว่า 270 คดี รวมถึงนักการเมืองด้วย สิ่งที่ คุณพูดคุณเอามาจากข่าวหมายถึงรังสิมันต์เอามาจากข่าว ข่าวมาจากการทะเลาะระหว่างกลุ่มพลังงานด้วยกันเองอ๋อ แสดงว่าคุณธรรมนัสอาจจะรู้ เบาะแสอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่รู้ บอกว่ากลุ่มพลังงานทะเลาะกันเอง ขอตั้งคำถามว่าไปรับงานใครมาหรือเปล่าถามธรรมนัสว่ารับงานใครมาหรือเปล่า เอาข่าวที่ชาวต่างชาติเขียนมาขยายความ ตัวคุณธรรมนัสเองรู้ที่มาที่ไปทั้งหมด และบอกว่าการเอาภาพผมกับอดีตนายกรัฐมนตรี และชาวต่างชาติไปนั่งรับประทานอาหารร่วมกัน หรือเอารูปที่ผมทำบุญไปเผยแพร่ ผมไปทำความดีทำบุญ ก็เอามาลงเป็นตุเป็นตะ ที่บอกว่าผมมีรายได้จากธุรกิจสีเทา พูดผิดแล้ว เวลาทำงานกับผมก็ชื่นชมเวลาแบบนี้ก็มานั่งเทียนเขียนข่าวนี่ แปลว่าเคยทำงานกับคุณ รังสิมันต์ในกรรมาธิการหรืออะไรอย่างไงบอกชื่นชม คุณธรรมนัสย้ำว่าชีวิตของตนเองมีอาชีพชัดเจน ก่อนมาทำอาชีพนักการเมืองก็เสียภาษีถูกต้อง รายได้ทุกบาททุกสตางค์ก็เสียภาษีหมด สำแดงได้หมด ดังนั้นอย่าเอามาพูดอีก เพราะผมจะไม่ฟ้องคดีอาญาอย่างเดียวแต่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายด้วย ทราบว่าผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบก็จะฟ้องหลักพันล้านเช่นกัน แล้วก็ยัง บอกว่าปากกล้าขาสั่นอย่ามาเล่นกับผมนี่ นักข่าวถามว่าอะไรที่ทำให้ ประชาชนเข้าใจว่าคุณธรรมนัสเกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์ล่ะ คุณธรรมนัสเสียงดังเลย จะบ้าหรือไง คนอย่างผมไปยุ่งกับสแกมเมอร์ และ คุณธรรมนัสก็ย้อนถามว่ารู้หรือไม่ที่ผ่านมามีการจับกุมสแกมเมอร์ ผมก็อยู่เบื้องหลังประสานตำรวจไซเบอร์ ไม่รู้จริงก็พูดกันไปเรื่อย เป็นเพราะรับงานใครมานี่ นักข่าวถามอีก ไม่รู้จักกับบุคคลที่เขาพาดพิงใช่หรือเปล่า คุณธรรมนัสถามกลับว่าคุณรู้หรือยังเขาไปทำอะไรผิด เขาทำธุรกิจเขาเสียหายทั้งภายในและต่างประเทศ คุณเอาข่าวมั่วมาขยายความ เดี๋ยวจะเดือดร้อนเอาตัวให้รอดก่อนเถอะ และที่กรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์และการปฏิรูปประเทศ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ที่คุณรังสิมันต์เป็นประธานเนี่ยเตรียม เชิญไปชี้แจงเรื่องนี้ว่าอย่างไง คุณธรรมนัสบอกเชิญสิพร้อม คุณเตรียมตัวก็แล้วกัน สำนักข่าวที่นำเสนอแบบผิดๆจะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วคุณจะกลับหลังหันไม่ทันนี่ คุณธรรมนัสยืนยันไม่ได้โกรธเมื่อคุณกล้าสู้ก็ต้องพร้อมไปกินข้าวเย็นที่พะเยา พร้อมไปขึ้นศาลพะเยา อย่ามาขอโทษและขอให้ตนเองถอนฟ้อง นักข่าวถามอีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เสียศักดิ์ศรีหรือเปล่าล่ะ คุณธรรมนัสบอกถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ไม่เสีย ศักดิ์ศรีอาชีพแล้วก็ย้ำว่าผมไม่เคย คุมซ่องคุมบาแต่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลมาก่อน ผิดตรงไหน เห็นว่าการโจมตีตัวเอง แล้วก็เลยขายได้ทำให้หล่อขึ้นสวยขึ้น ไม่หนักใจกับข่าวในขณะนี้เพราะชีวิต ผ่านมาเยอะแล้ว นี่ครับ นี่คือ สิ่งที่คุณ ธรรมนัส ยืนยัน กับนักข่าว ไม่เกี่ยว กับเรื่องที่ มีการกล่าวหากัน วันนี้คุณรังสิมันต์ก็ ยังให้สัมภาษณ์ ต่อแล้วก็ยืนยัน ยังจะเชิญ คุณธรรมนัสมา ตอบคำถามของกรรมาธิการ ดังนั้นจึงเป็น เรื่องที่ ต้องพิสูจน์กันด้วยความเป็นจริงแหละครับ และถ้าหากคุณรังสิมันต์บอกว่า เบนสมิธที่ว่าเนี่ย บินเครื่องบินเจ็ตออกนอกประเทศแล้ว แสดงว่ามีแหล่งข่าวที่เขาเกาะติดความเคลื่อนไหวอยู่ คนที่ต้องรู้เรื่องดี ที่สุดคนหนึ่งก็น่าจะเป็น คนที่อยู่ในเรือนจำขณะนี้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าต้องการสืบสาวราวเรื่องและข้อสงสัยที่น่ากังวลเกี่ยวกับเรื่อง มี การซื้อขายหุ้นใน ธุรกิจของ บริษัทพลังงานของรัฐนี่เป็นยังไงเพราะว่าคุณ วิโรจน์เอง ลักขณาอดิศร สส พรรคประชาชนอีกคนหนึ่ง ตั้งข้อสมมติฐานห่วงใย ต่อประเทศว่า ทุนเทาข้ามชาติขนาดมหึมา ใช้กลไกตลาดหลักทรัพย์ ระบบการเงินการลงทุนธนาคารเคลื่อนย้ายเงินที่ได้มาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การหลอกลวงออนไลน์และอาชญากรรมไซเบอร์เข้ามาครอบครองทรัพยากรของประเทศหรือเปล่า โดยผ่านการ ครองหุ้นในโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เช่นหุ้นพลังงานหุ้นธนาคาร ซึ่งมีหน่วยงานรัฐและรัฐวิสาหกิจเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่หรือไม่ คุณวิโรจน์ตั้งข้อสงสัยว่า ประชาชนสงสัยมีความเป็นไปได้หรือไม่ ที่อาจจะมีการสมคบคิดกันระหว่างทุนเทาข้ามชาติ เหล่านี้ กับเครือข่ายการเมืองบางกลุ่ม ที่ใช้อำนาจทางการเมืองเปิดทางให้นำเงินสกปรกเข้ามาแสวงหากำไรจากนโยบายรัฐและทรัพยากร ของชาติ ที่คนกลัวกันคือถ้าเม็ดเงินที่ถูกแปลงมาเป็นหลักทรัพย์และโยกย้ายเปลี่ยนมือไปมา มีความมาจากการค้า สมมติว่ามีมาจากการค้าและการลงทุนที่สุจริตก็คงไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าหากเงินในวงจรนี้เป็นเงินสีดำ สีเทา ไม่ว่าจะโดยเจตนา หรือจากความรู้เท่าไม่ถึงการ ย่อมส่งผลกระทบต่อประเทศอย่างร้ายแรง ไม่อาจจะมองข้ามได้ ดังนั้น วิโรจน์จึง บอกว่ารัฐบาล จำเป็นต้องติดตามตรวจสอบกรณีนี้ และกรณีใกล้เคียงอื่นๆอย่างละเอียด เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย เน้นการแก้ไขที่ระบบ โดยไม่เพ่งโทษไปที่ผู้ใดหรือหน่วยงานใด เพราะกระบวนการทุนเทาข้ามชาติอาจจะฉวยโอกาสกลไกที่มีอยู่แทรกซึมเข้ามาโดยที่ผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายไม่ได้ล่วงรู้ถึงแผนการนี้อาจจะตกอยู่ในสถานะเป็นผู้เสียหายโดยไม่เจตนา วิโรจน์บอกว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินมาตรการเชิงป้องกัน วางกลไกในการบังคับใช้กฎหมาย ป้องกันไม่ให้ทุนเทาข้ามชาติสมคบคิดกับกลุ่มทุน และเครือข่ายทางการเมือง ในการนำเอาเงินสกปรกเข้ามาฟอก เข้ามากอบโกยผลประโยชน์และยึดครองทรัพยากรของชาติจนประชาชนต้องกลายเป็นทาส จากอำนาจเงิน สีดำเหล่านี้นี่เป็น อีก หนึ่งประเด็นในการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่อง ที่มันโยงใยกับ ทุนเทา เกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นที่ น่าสงสัย และ ขณะเดียวกัน เสียงตอบโต้จากคุณธรรมนัส ก็คงจะ ทำให้หลายคนมองว่ามันเกิดอะไรขึ้น บางสื่อบอกว่าธรรมนัสฟิวขาด บอกว่า เตรียมขึ้นศาลพะเยาก็แล้วกัน ดังนั้น เราติดตามดู ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น จากนี้ไป มันคืออะไร และจะทำอย่างไรจึงจะเกิดความชัดเจนโปร่งใส ให้คนไทย มั่นใจได้ว่ารัฐบาลจะดูแล เรื่องนี้ อย่างจริงจัง พอหาไม่แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็น เรื่องที่ มีแต่ ข้อสงสัย ก็กล่าวหา หลักฐานที่มีการยืนยันกัน ก็ไม่ เป็นที่ชัดเจน ว่ารัฐบาลจะตามเรื่องต่อไปหรือไม่อย่างไร รังสิมันต์โรม แถลงบอกว่าการประชุมวันนี้ของกรรมาธิการ ความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติปฏิรูปประเทศของสภาผู้แทนเนี่ย บอกได้พิจารณาปัญหาการฟอกเงินของกัมพูชาที่เชื่อมโยงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทย ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ชี้แจงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทราบว่าปัจจุบัน นาย เบนสมิธหลบหนีออกไปจากประเทศแล้ว โดยเดินทาง private jet เบอร์โน้นมีเบอร์ด้วย T7 TCB 29 กันยาที่ผ่านมา ไม่ทราบจุดหมายปลายทางเป็นประเทศอะไร ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และที่ได้เคยอภิปรายไปแล้ว ก็พูดถึง บริษัท เทียนเทียนเวนเจอร์ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เคยเตือน ว่าเข้าข่ายหลอกลวงและมีการชักชวนลงทุน โดยไม่ได้รับอนุญาต บอกว่าได้รับข้อมูลจากกลต.ว่าเมื่อปี 64 มีการกล่าวโทษ นาย เบนจามินเบอร์เกอร์ซึ่ง เราเชื่อว่าเป็นบุคคลคนเดียวกัน กับเบนสมิธปัจจุบัน อยู่ในขั้นอัยการไม่ทราบว่ามีความคืบหน้ากลต.ตรวจสอบต่อไป นี่ยังย้ำถึงกรณี ที่โยงกับสมเด็จฮุนเซน ยืนยันว่าไม่มีการให้สัญชาติไทย ออกจากสัญชาติกัมพูชา ขอสัญชาติไทยแต่ว่ายืนยันว่ายังไม่มีการให้สัญชาติเวลานี้ เราก็ถามย้ำหลายครั้งประเด็นถัดมาเป็นสิ่งที่น่ากังวล เมื่อได้ดูรายละเอียดทั้งหมดพบว่ามีความเชื่อมโยง บริษัทคุยวัน และฮุยวัน PLC ซึ่งมีเงินไหลเวียนบริษัทนี้3ล้านล้านบาทเป็นเงินที่สูงมาก เชื่อว่าเงินส่วนใหญ่ที่ไหลเวียนเป็นเงินที่มาจากการฟอกเงิน โดยจากการสอบถามข้อเท็จจริง มีการเชื่อมโยงไปถึงการซื้อทองคำจากฝั่งกัมพูชาด้วยทีนี้ไปถึงเรื่องซื้อทองซึ่งก่อนหน้านี้ มีการพูดถึงว่าทำไมส่งทองออกไปกัมพูชาเยอะผิดสังเกตจนทำให้บาทแข็ง เป็นหนึ่งในสาเหตุหรือไม่ที่ ทำให้บาทแข็งอย่างผิดปกติ จะบอกว่าน่าเชื่อว่าการที่ประเทศไทยส่งทองคำไปกัมพูชาจำนวนมากอาจจะเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่ และยังมีประเด็นใหม่มีการตั้งข้อสังเกต ตรวจสอบต่อไปคือเรื่องคริปโต ที่มีการจ่ายคริปโตด้วยการแลกเปลี่ยนสแกนม่านตา มีข้อน่าสงสัยว่าการเอาคริปโตไปซื้อข้อมูลชีวภาพหรือ Biometrics ซึ่งอาจจะนำเอาไปทำธุรกรรมบางอย่าง สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องการรายละเอียดและข้อมูลมากกว่านี้ รังสิมันต์บอกว่าประชุมครั้งต่อไปสัปดาห์หน้า คณะกรรมาธิการจะเชิญบุคคลหลายคนมาให้ข้อมูล ทั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีเกษตรสหกรณ์ ในฐานะที่มีรูปถ่ายร่วมกับนายเบนสมิธเชื่อว่ามีความสัมพันธ์ รวมถึงเชิญนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่ง เป็นคนที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง มี ประเด็นว่า มีคนเสนอ หรือกรณีที่พูดถึงสินบน 40 ล้านบาท แยกกับการไม่ดำเนินแลกกับการไม่ดำเนินคดีกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมถึงเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและอีกหลายหน่วยงานเข้าชี้แจง นอกจากนี้ก็จะเชิญกองทัพเรือ ชี้แจงกรณีที่มีข่าวกองทัพเรือจะใช้อาคารที่ตั้งของสแกมเมอร์ในหน่วยประสานงาน ทำไมต้องดำเนินการแบบนั้นเพราะอาคาร ดังกล่าวรุกล้ำแดนไทยถ้ากองทัพเรือไปใช้เท่ากับว่าเราไปรับรองในสิ่งที่ผิดให้เป็นถูกหรือไม่ ซึ่งคุณรังสิมันต์บอกเป็นเรื่องที่น่า กังวลเช่นเดียวกัน นี่เป็นความเคลื่อนไหว ในวันเดียวกันเรื่อง ธรรมนัสและรังสิมันต์ ไปฟัง เสียงชัดๆของ คุณธรรมนัสวันนี้ครับที่มีอาการค่อนข้างจะเดือดพอสมควรทีเดียวครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เรื่องคุณโรมค่ะ
ครับ
ในฐานะที่ท่านจะเดินหน้าต่อจะได้เคลียร์กันในประเด็นนี้
ครับ
ที่คุณโรมอภิปรายท่านมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับเรื่องสแกมเมอร์เรื่องธุรกิจสีเทาอะไรต่างๆอยากพูดอะไรไหมคะท่านหรือจะฟ้องไหมคะ
อันนี้เนี่ยครับ อันนี้ฟ้องแน่นอนสิ่งแรกคือฟ้องใครพูดผมเนี่ย ในเวลานี้คดีอยู่พะเยาประมาณ270คดี รวมนักการเมืองด้วยนะครับ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยนะครับ คุณเอาจากข่าว ซึ่งข่าวมาจากการทะเลาะระหว่างธุรกิจพลังงานด้วยกันอย่าให้ผมพูดบริษัทไหนนะครับ แล้วคุณเนี่ยไม่อยากจะใช้คำพูดว่า ไปรับงานใครมาหรือเปล่า คุณเอาข่าวที่ชาวต่างชาติเขียน นะครับ แล้วคุณก็มาขยายความในสำนักข่าวในประเทศไทย ซึ่งล้วนแล้วแต่ผมรู้ที่มาที่ไปทั้งหมดแม้กระทั่งคุณพูดในข้อมูลทั้งหมดผมรู้ว่าเอามาจากไหนหมด แล้วคุณเอาภาพผมเนี่ยไปนั่งทานข้าวกับอดีตท่านประธานนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณกับชาวต่างชาติเนี่ยเอารูปผมที่ไปทำบุญเนี่ยแสดงว่าผมเนี่ย นะ ไปทำความดีไปทำบุญคุณเอามาลงเนี่ยเป็นตุเป็นตะ ชีวิตผมเนี่ยคุณบอกผมเนี่ยมีรายได้จากสีเทาเนี่ยคุณพูดผิดแล้วนะครับ เวลาคุณทำงานกับผมนี่ชื่นชมจัง เวลาเรื่องอย่างนี้คุณชอบนั่งเทียนเขียนข่าวไง นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ชีวิตผมนี่มีอาชีพชัดเจน มันสรรพากรก็เล่นผมแล้วผมเสียภาษีถูกต้องในก่อนที่เรามาทำอาชีพนักการเมืองเนี่ยรายได้ทุกบาทตามผมเสียภาษีหมดสำแดงได้หมด นะครับงั้นอย่ามาพูดอีกนะครับผมไม่ได้ร้องฟ้องคดีอาญาเดี๋ยวเรียกร้องค่าเสียหายเดี๋ยวคุณจะหนาวและผมทราบมาว่าผู้ประกอบการที่เขาได้รับผลกระทบเขาจะฟ้องคุณหลักพันล้านนะ ปากกล้าขาสั่นนี่อย่ามาเล่นกับผม
หมายถึงว่าเราคือจะเดินหน้าฟ้องคุณโรมเลยหรือว่าอย่างไร
ไว้ผมทำอยู่แล้ว
อ่า
ทุกคนที่พูดในสภา นะครับ
ค่ะ
แล้วพี่น้องเวลาจะคอมเมนต์เนี่ยครับในเวลานี้นี่คอมเมนต์ข้างล่างนี่ทำให้ผมเสียหายนะ100 กว่าคดีนะอย่าทำ นะครับ
มันมีอะไรที่ทำให้คนเขาเข้าใจว่าท่านไปยุ่งเกี่ยวกับสแกมเมอร์จนคุณโรมเอาไปเป็นประเด็นเลย
สแกมเมอร์จะบ้าได้ไง คนอย่างผมนี่ยุ่งสแกมเมอร์คุณรู้ไหมเนี่ยที่จับหลายๆกันที่ผ่านมาเนี่ยใครอยู่เบื้องหลังรู้ไหมครับ ผมนะ ที่ประสานไซเบอร์เนี่ยคุณไม่รู้จริงคุณพูดไปเรื่อย
มองไหมว่าทำไมอยู่ๆเขาจุดประเด็นนี้มาแล้วมาโยงถึงท่าน
ก็เพราะคุณรับงานใครมาล่ะ ฝากไปบอกด้วย
แต่ท่านไม่รู้จักกับบุคคลที่เขาพาดพิงถึงใช่ไหมคะ
คุณรู้หรือยังว่าเขาไปทำอะไรผิดเขาทำธุรกิจ
ค่ะ
เขาเสียหาย ธุรกิจเขาเสียหายทั้งภายในทั้งต่างประเทศคุณไปทำอะไรเนี่ยคุณเอาข่าวมั่วๆมาขยายความเนี่ยแต่คุณจะเดือดร้อน
ค่ะ
เอาตัวให้รอดก่อนเถอะ
ดีค่ะวันนี้จะได้มาถามตรงๆเลยนะคะท่านจะได้แบบชี้แจง
กรรมาธิการความมั่นคงเขาอยาก
ครับ
นี่ครับ นี่คือความ ร้อนแรงของคำตอบของ คุณธรรมนัสเรื่องนี้ต้องให้คุณธรรมนัส กับคุณรังสิมันต์โรมเนี่ย ไป คุยกันให้รู้ดำรู้แดง แต่ว่ารายละเอียดที่คุณธรรมนัสแถลงเนี่ย อาจารย์เอ จะมาสรุปว่าจริงๆเนื้อหา ที่ตอบคำถามนักข่าวเนี่ยมันคืออะไรยังไง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องการเมืองที่ต้องบอกว่าร้อนระอุสุดๆเลยนะครับ คือเรื่องมันเริ่มจากแค่คำพูดในสภา แต่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นขู่ฟ้องกันเป็นหลักพันล้านบาท โอ้โห เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกทุกแง่มุมไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไปทีละประเด็นเลยนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้ากัน ไปดูว่าแก่นของข้อกล่าวหานี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วการปฏิเสธที่ว่าแข็งกร้าวเนี่ยมันเป็นยังไง ไปจนถึงการตอบโต้ทางกฎหมาย และคำเตือนสุดท้ายที่บอกเลยว่าเดือดมากๆครับ ครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในสภาเลย เป็นการปะทะกันของสองคนนี้ครับ คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะรองนายกรัฐมนตรี กับคุณรังสิมันต์โรมที่เป็นสสนั่นเองครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่เรียกว่าแตกหักกันเลย ฝั่งหนึ่งก็ชี้เป้าไปที่ความสัมพันธ์กับบุคคลที่น่าสงสัยมากๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็โอ้โห ปฏิเสธแบบแข็งกร้าวสุดๆ แล้วก็สวนกลับด้วยการขู่ฟ้องร้อง ที่ตัวเลขเนี่ยนะครับพันล้านบาท ย้ำว่าพันล้านบาท ซึ่งในวงการเมืองนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากจริง ๆ ครับ แล้วอะไรล่ะที่เป็นชนวนของพายุลูกใหญ่นี้ เราย้อนกลับไปดูที่แก่นของข้อกล่าวหากันหน่อยดีกว่าครับว่าเนื้อหาจริง ๆ ของมันเนี่ยว่าด้วยเรื่องอะไร ประเด็นหลักๆ เลยก็คือคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยได้อภิปรายในสภาบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสมีความเชื่อมโยงกับชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าเบนสมิธซึ่งนัยยะสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า บุคคลคนนี้เนี่ยถูกมองว่าอาจจะเป็นหัวหน้าแก๊ง call center หรือแก๊งสแกมเมอร์นั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่แรงมากๆ แล้วก็กระทบกับภาพลักษณ์โดยตรงเลยทีเดียว พอโดนกล่าวหาแรงขนาดนี้ แน่นอนครับว่าการตอบโต้ก็มารวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากๆครับ ร้อยเอกธรรมนัสออกมาให้สัมภาษณ์สื่อทันทีเลยครับ ในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ด้วยท่าทีที่แบบ แข็งกร้าวแล้วก็เต็มไปด้วยอารมณ์เลยครับ คำแรกที่ออกมาเลยคือจะบ้าหรือไง คำพูดสั้นๆคำนี้มันสะท้อนอารมณ์ได้ชัดเจนมากเลยนะครับ คือเป็นการปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องแก๊งสแกมเมอร์แบบไม่ไว้หน้ากันเลย แล้วก็แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงออกมา คือ ร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้แค่ปฏิเสธเฉยๆนะครับ แต่ว่าชี้แจงเป็นข้อๆเลยเพื่อหักล้างข้อกล่าวหาทั้งหมด เริ่มตั้งแต่บอกว่าข่าวพวกนี้มาจากความขัดแย้งทางธุรกิจ ส่วนรูปที่เห็นว่าไปกินข้าวหรือทำบุญด้วยกันเนี่ย ก็ไม่ใช่หลักฐานว่าทำผิดอะไร แล้วก็ยืนยันว่ารายได้ของตัวเองเนี่ยสุจริตตรวจสอบได้ แถมยังเสียภาษีถูกต้องด้วย ประวัติก็ขาวสะอาด ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาอะไรทั้งนั้น แถมยังพลิกเกมด้วยการบอกว่าตัวเองเนี่ยแหละที่เป็นคนช่วยตำรวจไซเบอร์จับแก๊งสแกมเมอร์ด้วยซ้ำไป นอกจากจะตั้งรับแล้วเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสยังสวนกลับด้วยการตั้งคำถามถึงแรงจูงใจของคุณรังสิมันต์โรมเลยครับ ถามตรงๆเลยว่า ไปรับงานใครมาหรือไม่ โอ้โห อันนี้คือการตั้งข้อสงสัยในความน่าเชื่อถือของผู้กล่าวหาโดยตรงเลยนะฮะ ว่าทำไปเพราะมีเบื้องหลังหรือเปล่า แล้วการตอบโต้เนี่ยมันไม่ได้จบแค่คำพูดครับ แต่มันกำลังจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นไปอีก คือจะไปสู้กันในชั้นศาลแล้ว ตัวเลข 270 กว่าคดีเนี่ยไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ นี่คือจำนวนคดีที่ร้อยเอกธรรมนัสเคยฟ้องร้องมาก่อนหน้านี้แล้ว ที่จังหวัดพะเยา ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่า เขาพร้อมที่จะใช้กระบวนการทางกฎหมายในการจัดการกับข้อพิพาททางการเมืองจริง ๆ ซึ่งกลยุทธ์การฟ้องร้องเนี่ยมีอยู่ 2 ทางหลักๆ เลยครับ 1 คือ คดีอาญา ข้อหาหมิ่นประมาท จัดการกับคนที่ออกมาพูด ส่วนอีกทางก็คือคดีแพ่งครับ ฟ้องเรียกค่าเสียหายกันเลย ซึ่งมีข่าวออกมาว่าอาจจะสูงถึงหลักพันล้านบาทเลยทีเดียว แล้วก็มาถึงประโยคเด็ดเลยครับ ปากกล้าขาสั่น อย่ามาเล่นกับผม โอ้โห นี่คือคำเตือนที่ส่งไปถึงคู่กรณีแบบตรงๆเลยนะฮะ ชัดเจนมากว่าถ้ากล้าพูดก็ต้องกล้ารับผลที่จะตามมาด้วย เป็นการส่งสารที่ดุเดือดมากครับ แล้วคำขู่นี้นะครับไม่ได้พุ่งเป้าไปที่คุณรังสิมันต์โรมคนเดียวด้วย แต่ขยายวงไปถึงสสคนอื่นๆ แล้วก็สื่อมวลชนด้วย แถมยังประกาศจุดยืนชัดๆ เลยว่า จะไม่มีการยอมความ ไม่มีการถอนฟ้องใด ๆ ทั้งสิ้น เรียกว่าเดินหน้าเต็มที่ครับ มาถึงช่วงท้ายของการให้สัมภาษณ์แล้วครับ ร้อยเอกธรรมนัสได้ส่งสารสุดท้ายที่ต้องบอกว่า น่าสนใจมากๆ ไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ถึงแม้ว่าท่าทีจะแข็งกร้าวมากๆนะครับ แต่ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของสภา ยืนยันจะไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐอย่างแน่นอน แต่การตอบรับครั้งนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับคำเตือนที่แหลมคมมากๆ ที่ส่งไปถึงคณะกรรมาธิการและสื่อต่างๆ ว่า คุณเตรียมตัวก็แล้วกันนะ แล้วคุณจะกลับหลังหันไม่ทัน เป็นการเตือนว่าให้เตรียมตัวให้ดี ไม่งั้นอาจจะเสียใจทีหลังได้ และนี่คือประโยคปิดท้ายที่ฝากไว้ครับ ว่าคนที่เอาเรื่องไม่จริงมาพูดเนี่ย คุณต้องพร้อมรับชะตากรรมที่เกิดขึ้น คำว่าชะตากรรมนี้เป็นคำที่หนักแน่น แล้วก็มีความหมายให้ตีความได้เยอะมากๆเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในสนามการเมืองแบบนี้เนี่ย เมื่อการตรวจสอบถูกตอบโต้ด้วยการฟ้องร้องที่มีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ เส้นแบ่งที่แท้จริง ระหว่างการทำหน้าที่ตรวจสอบ กับการใช้กฎหมายเพื่อข่มขู่ มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ
นี่ครับ ฉะนั้นเราดูต่อไป ศึกระหว่างรังสิมันต์โรม ธรรมนัสพรหมเผ่าในสภาผู้แทนราษฎร ใครจะทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประชาชนมากกว่ากัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ 1.5 ล้านแล้วครับ1,500,000 คน ผู้ที่ติดตาม Subscribe Suthichai Live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดแชร์ กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai Live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ 1.5 ล้านวันนี้ตั้งเป้า 2 ล้านก่อนสิ้น